ปีนี้คงเป็นฤดูหนาวที่ยาวนานที่สุดแล้วครับในรอบหลายปีที่ผ่านมา ผมกำลังจะออกเดินทางไปยังจังหวัดน่านเพื่อไปหมู่บ้านสปัน ผมว่าปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยครับ สำหรับตัวผมเองแล้ว คือการได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ ผมเปลี่ยนตัวเองด้วยการออกเดินทางครับ และการเดินทางในหนึ่งปีที่ผ่านมาของผม มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยครับ ผมมาถึงสนามบินน่านช่วงเวลาประมาณบ่ายสอง สิ่งแรกที่จำเป็นจะต้องทำคือการเช่ามอไซค์เพื่อขี่ไปยังหมู่บ้านสปัน ซึ่งอยู่ต่างอำเภอออกไปครับ
เอ่อพี่ครับแถวนี้มีร้านให้เช่ามอเตอร์ไซค์ไหมครับ
อ่ามีครับแต่อยู่ด้านนอกครับแต่ต้องเดินไปหน่อย
อ๋อก็คือต้องเดินออกไปจากสนามบิน
ต้องเดิน ใช่ครับต้องเดินออกไปจากสนามบิน
ไม่ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่นะ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะประมาณสิบกว่าโล ขึ้นลง
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมเดินออกไปดู
ครับ ครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
สรุปแล้วผมเดินออกมาจากสนามบินเกือบสองกิโล แต่ไม่เจอร้านเช่ามอไซค์แถวนั้นเลยครับ มีมอไซค์จอดเรียงอยู่หน้าร้านกาแฟ ผมจึงเดินเข้าไปเพื่อสอบถาม
เห็นหน้าร้านมีพวกเวสป้าแล้วก็มีมอไซค์เยอะเลยครับไม่ทราบว่าที่นี่มีมอไซค์เช่าไหมครับ
จริงๆแล้วเป็นมอไซค์ส่วนตัว
อ๋อ
เนาะแต่ว่าก็มีลูกค้าหลายๆคนก็เห็นแล้วก็ถาม
ครับ
แล้วก็แบบทำแบ่งปันแล้วก็ให้เช่าก็ราคามิตรภาพนะครับก็ไม่ได้อะไรกันกันเอง
อ๋อ ได้ได้ เดี๋ยวผมว่าจะไปสปันสักสองคืนสามวัน
ก็ถ้าเป็นสปันก็จะแนะนำเป็นตัวร้อยห้าสิบให้เครื่องที่มีซีซีสูงนิดหนึ่งเส้นทางสปันอะจะมีเป็นดอยเป็นอะไรเยอะ
ผมเช่ามอไซค์แล้วก็เดี๋ยวสั่งกาแฟด้วยแล้วเดี๋ยวออกเดินทาง
ได้ครับ
ได้ครับขอบคุณมากมากครับ
ครับผม
นั่นแหละครับพี่ใหญ่ นักพัฒนากาแฟจังหวัดน่าน ผู้จัดการร้านกาแฟเอลาบิก้า และเจ้าของเวสป้าสวยๆหน้าร้าน พี่แกเป็นนักสะสมเวสป้าตัวยงคนหนึ่งเลยครับ ผมเพิ่งรู้ว่าน่านเป็นเมืองกาแฟครับ น่านยังเป็นแหล่งเกษตรอินทรีย์ขนาดใหญ่ เป็นที่ส่งออกและผลิตเม็ดกาแฟชั้นดี ตัวเมืองน่านจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านสะปันประมาณ เก้าสิบหก กิโลครับ เราจะใช้เวลาเดินทางราวๆ สาม ชั่วโมง ผมมุ่งหน้าไปตามถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง ไปทางอำเภอปัวครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงแยกที่จะไปอำเภอปัวนะครับ แล้วก็บ่อเกลือ ซึ่งแยกเนี้ยซ้ายมือเนี่ยจะไปอำเภอปัวนะครับผม แล้วก็ขวามือเนี่ยจะไปบ่อเกลือ ซึ่งจะมีป้ายบอกอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นทางแยกพอดีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวผมคงต้องรีบเดินทางก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว โอเค ไป
ปกติแล้วผมเองแทบจะไม่ขี่มอไซค์เลยครับ เพราะผมมีความทรงจำที่ไม่ดีเท่าไหร่นักในวัยเด็ก ทำให้ผมไม่อยากมีมอไซค์อีกเลยครับ แต่วันนี้ที่นี่ถนนสวยๆกับลมเย็นๆ วิวพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้า ทำให้ผมอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งจังเลยครับ
ตอนนี้ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวถนนหมายเลขสามนะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าถนนหมายเลขสามเป็นยังไง
จุดหมายทางซ้าย
ถนนหมายเลขสามตอนนี้คือที่นี่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับผม
ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนๆที่ชอบเอามอไซค์ออกทริป ความรู้สึกมันเป็นแบบนี้นี่เองครับ คือมันอธิบายไม่ได้อะครับ
จากนั้น
แต่มันรู้สึกโคตรดีเลย
กลับรถ จากนั้น เลี้ยวขวา
ตอนนี้มีเพียงเวสป้าและถนนที่อยู่เป็นเพื่อนกับผมครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้ว เพราะสัญญาณโทรศัพท์ของผมตอนนี้ดับสนิท จึงทำให้ จี พี เอส มีปัญหา และในที่สุด ผมก็หลงทาง
เอ่อพี่ครับ พี่ครับ บ่อเกลืออีกไกลไหมครับ บ่อเกลืออีกไกลไหมครับ ฮะ ถึงแล้วเหรอ ข้างหน้าเนี่ยเหรอ อ๋อเมื่อกี้ผมหลง ขอบคุณมากครับ โอเคครับ ถึงบ่อเกลือแล้วนะฮะ มีความหลง หลงไปไกลเหมือนกันนะฮะ นี่มันค่อนข้างมืดแล้วครับ เราเข้าไปหาที่พักกันก่อนเอ่อติดต่อที่พักตรงไหนครับ เต็นท์ก็ได้ครับ เต็นท์ ผมผมจอดรถได้ตรงไหนครับผม จอดรถได้ตรงไหนฮะ โอเค ขอบคุณครับ ครับครับ ได้ได้
คืนนี้ผมตัดสินใจเข้าพักที่บ่อเกลือก่อนครับ เนื่องจากดึกมากแล้ว ฝืนขับต่อคงไม่น่าจะ work และในเวลานี้อากาศก็เย็นมากๆ ผมขอพักกายที่นี่ คืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ การเดินทางโดยไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่พัก หรือภาษาชาวบ้านที่พูดกันว่าค่ำไหนก็นอนนั่น คงเป็นวิถีการเดินทางของผมไปแล้วล่ะครับ ผมเองก็เคยเป็นนักท่องเที่ยวที่มักจะกังวลกับเรื่องที่พักมากๆ กังวลว่าจะไม่มีที่นอน กลัวว่านอนแล้วจะไม่สบาย แต่วันนี้เมื่อผมออกเดินทาง ก็เหมือนผมได้ฟอร์แมตการใช้ชีวิตใหม่ ได้จัดระเบียบห้องใหม่ เคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ออกไป ผมว่าชีวิตผมในวันนี้มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เกลือละมุนธารา เป็นที่พักที่ผมเองก็เพิ่งจะรู้จากชื่อเมื่อตอนเช้าเนี่ยครับ ที่นี่อยู่ใกล้กับบ่อเกลือโบราณ และบรรยากาศดีมากๆด้วยครับ ผมทานข้าวเช้าเรียบร้อย เก็บของแล้วออกเดินทางต่อเพื่อไปชมบ่อเกลือโบราณ ซึ่งเป็นไฮไลท์ที่เราไม่ควรพลาดในการมาหมู่บ้านสปันเลยครับ บ่อเกลือเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดน่าน จะอยู่ห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ แปดสิบ กิโล มีชื่อเสียงด้านการผลิตเกลือสินเธาว์มาอย่างยาวนานครับ โดยการทำเกลือจะหยุดทำในช่วงเข้าพรรษา และจะเริ่มทำกันอีกครั้งในช่วงออกพรรษา อำเภอบ่อเกลือเดิมชื่อว่าเมืองบ่อ ตั้งอยู่บ้านบ่อหลวง ตำบลบ่อเกลือใต้ ปัจจุบันจะมีบ่อเกลืออยู่สองบ่อครับ เราจะเรียกกันว่าบ่อเหนือและบ่อใต้ ด้านหลังหมู่บ้านคือแม่น้ำมางครับ ชาวบ้านจะนำเกลือมาตากแดดไว้ ซึ่งเกลือที่ตากแดดไว้จะเรียกว่าดอกเกลือ
เป็นดอกเกลือนี้จะทำอยู่ห้าวัน ตากแดดอีกสองวันทำสามวัน จะต้มสามวันแล้วมาตากแดดอีกสองวัน ถ้าแดดแรงๆนะแดดไม่แรงก็ไม่ได้
แล้วดอกเกลือนี่เขาใช้ทำอะไรครับ
ก็เกลือปรุงอาหารครับ
อ๋อใช้ไว้ปรุงอาหาร
ปรุงอาหารอร่อยนะ
ด้วยความสงสัย ผมจึงถามลุงธวัชชัยว่ากระทะที่อยู่ในแม่น้ำนั้นคืออะไร ได้ความว่ากระทะที่เราเห็นในแม่น้ำนั้น ชาวบ้านจะนำมาแช่ไว้เพื่อล้างคราบเกลือที่ติดกระทะ ช่วยให้การทำความสะอาดนั้นง่ายขึ้น เป็นภูมิปัญญาจากวิถีของคนพื้นที่ ซึ่งสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นครับ ชาวบ้านยังคงต้มเกลือด้วยวิธีแบบดั้งเดิมครับ โดยจะนำน้ำเกลือที่ตักมาจากบ่อ มาต้มในกระทะ ต้มให้น้ำในกระทะระเหยจนแห้งเหลือแต่เกลือ และตักเกลือใส่ตะกร้า แขวนพักไว้เหนือกระทะครับ
อันนี้ก็คือเพิ่งตักขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืมค่ะอืม
อืมเกลือมันมีกี่ประเภทอะครับที่นี่
มีสอง มีดอกเกลือเกลือต้ม
ดอกเกลือกับเกลือต้มธรรมดา
จ้ะ
ดอกเกลือไว้ทำอะไรครับ
ดอกเกลือก็บริโภคเหมือนกัน
อ๋อดอกเกลือไว้บริโภค
จ้ะเกลือธรรมดาก็บริโภคเหมือนกันแต่ดอกเกลือจะมีแคลเซียมสูง
อ๋อดอกเกลือจะมีแคลเซียมสูง
เพราะว่ามันทานยาก มันทานยากแต่ราคามันก็แพง
มัน อ๋อครับผม อืม
ถ้าเข้าไปในโรงต้มมันเป็นยังไงอะ
อันนี้คือ โรงต้มเกลือนะครับโรงต้มเกลือก็ เล่นเอาน้ำตาไหลเหมือนกันนะครับ
ผมดูวิธีการทำเกลือและพูดคุยกับคุณยายพันธุ์ในโรงต้มเกลืออยู่นานเลยครับ แล้วจึงออกเดินทางต่อ บ้านสปันจะอยู่ห่างจากบ่อเกลือไปอีกประมาณ เก้า กิโล ซึ่งอากาศตอนนี้ร้อนใช้ได้เลยครับ จุดหมายของผมคือน้ำตกสปัน ผมมาถึงทางเข้าหน้าหมู่บ้านสปัน สิ่งแรกที่รู้สึกได้ทันทีก็คืออากาศที่เย็นลงครับ คงเป็นเพราะธรรมชาติของหมู่บ้านยังคงความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากนั่นเอง ผมมาถึงน้ำตกช่วงเวลาประมาณบ่ายสาม น้ำตกที่นี่มีสามชั้นครับ มีความสวยงามแตกต่างกัน ชาวบ้านบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณ สามถึงห้า ปี หมู่บ้านสปันเป็นที่รู้จักกันก็เพราะน้ำตกสปันแห่งนี้ครับ นักท่องเที่ยวจะนิยมเข้ามาเล่นน้ำตกในช่วงเทศกาลสงกรานต์ และในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมเข้ามาชมหมอกยามเช้า และใช้ชีวิตช้าๆที่นี่ จึงทำให้สปันเป็นที่รู้จักมากขึ้นครับ
ตอนนี้เราก็ มาถึง น้ำตกสปัน ชั้นที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น้ำตกสปันนะครับชั้นที่สามแห่งหมู่บ้านสปัน
ที่หมู่บ้านสะปันมีปั๊มหลอดไว้คอยบริการอยู่สองที่ครับ เราเดินทางกันมาเกือบร้อยกิโลละ แวะเติมน้ำมันให้เจ้าหมูแดงกันสักหน่อยครับ ส่วนตัวผมเองก็คงได้เวลาเติมพลังเช่นกัน ร้านอาหารตามสั่งริมลำน้ำว่าบรรยากาศดีมากครับ แถวนี้มีร้านอาหารอร่อยๆหลายร้านเลย ได้กินข้าวพร้อมนั่งพักผ่อนชมวิวลำน้ำว่าและทุ่งนา ก็เป็นอะไรที่ทำให้ผมอยากทิ้งตัวลงซะตรงนี้เลยครับ ผมทานข้าวเสร็จแล้วจึงเดินทางไปหาที่พักซึ่งอยู่ด้านบนก่อนจะถึงวัดสะปัน สะปันบนวิว เป็นที่พักที่มีทั้งแบบโฮมสเตย์และแบบเต็นท์
ติดต่อเช่าห้องพักหน่อยครับ มีว่างสวัสดีครับ มีว่างบ้างไหมครับ
มีค่ะวันนี้จะมีแบบเป็นเต็นท์นะคะ
เป็นเต็นท์เหรอครับเต็นท์
ค่ะเป็นเต็นท์นี่จะเป็นถ้าสับสำหรับสองท่านนี่เป็นราคาแปดร้อยรวมอาหารเช้าค่ะ
แต่ถ้าเกิดมาคนเดียวครับ
ถ้ามาคนเดียวจะคิดในราคาห้าร้อยบาทรวมอาหารเช้า ค่ะ
อันนี้หลังละห้าร้อยถ้าเกิดเป็นคนเดียว
ค่ะถ้าคนเดียวห้าร้อยรวมอาหารเช้าค่ะแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง
เต็นท์ก็คือตอนนี้มีมีสองสองหลังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะเข้าไปดูในเต็นท์ก่อนได้นะคะ
โอเคครับไม่ไม่เป็นไรครับงั้นเดี๋ยวผมเลือกผมขอเป็นเต็นท์นู้นละกัน
ค่ะ
ได้ได้ครับ
ผมเลือกเข้าพักที่เป็นแบบเต็นท์ครับ น้องมิ้นเจ้าของที่พักแนะนำว่าที่หมู่บ้านสะปัน จะมีถนนคนเดินอยู่ด้านล่าง มีทั้งอาหารและของฝากขาย เปิดตั้งแต่เวลาหกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มของทุกวัน คืนนี้ผมคงต้องลองไปเดินเล่นหาอะไรทานดูสักหน่อยแล้วครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ถนนคนเดินสะปันนะครับถนนคนเดินสะปันก็คือเราต้องขับรถข้ามสะพานโอโซนมานะครับแล้วก็จะอยู่ฝั่งขวามือซึ่งฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นลานจอดรถกว้างๆจะเป็นถนนคนเดินของหมู่บ้านเล็กๆน่ารักน่ารัก นะครับ คือส่วนใหญ่แล้วจะเป็น คนในพื้นที่นะครับที่เข้ามาขายของกันจะเป็น พวก อาหาร หลายอย่างนะครับ
ไก่ย่างจ้าไก่ย่างนกแหวนจ้า
แล้วก็จะมีปูเสือนั่งขันโตกนะครับ
โอ้ยอากาศเย็นมาก อากาศตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ด องศา ผมสั่งผัดไทยจากร้านอาจารย์กีกี้บูแฮรี่ มานั่งทานที่ร้านพี่อันดามัน ผม พี่อันดามันและอาจารย์กีกี้ เราสามคนนั่งสนทนากันจนถนนคนเดินปิด ในค่ำคืนที่ไกลบ้าน กับอากาศที่หนาวไปจนถึงปลายจมูก ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยู่ตัวคนเดียวเลยครับ คงเพราะมิตรภาพและความอบอุ่นของที่นี่ สปัน สังคมเมืองที่วุ่นวาย ทำให้เราอยากละทิ้งซึ่งทุกอย่าง และดีดตัวเองออกมาจากกรอบสี่เหลี่ยม ออกเดินทางเพื่อแสวงหาความสงบ ความสงบเป็นสิ่งที่น่าทวินหายิ่งนัก แต่หากความสงบนั้นเกิดจากกระแสนิยม เพื่อให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งตามสมัยนิยม นั้นคงไม่ได้เรียกว่าความสงบครับ ความสงบและความสุขที่แท้จริง มาจากความเรียบง่ายใกล้ๆตัว สื่อสารกันด้วยภาษาและถ้อยคำที่เข้าใจง่าย ไม่จำเป็นจะต้องทำชีวิตให้ยุ่งยากหรือซับซ้อน เราไม่สามารถหาความสงบจากภายนอกได้ หากเรายังไม่พบความสุขภายในจิตใจ ออกไปทำสิ่งที่รักแม้เพียงเล็กน้อย ชีวิตคุณก็จะพบความสุขแล้วครับ วัดบ้านสปันจะมีพระภิกษุเพียงแค่รูปเดียวครับ โดยหลวงพ่ออนุญาตให้นักท่องเที่ยว สามารถนำเต็นท์มากางได้ที่ลานหน้าวัดบริเวณจุดชมวิวครับ ผมสอบถามชาวบ้านว่ามีจุดชมวิวตรงไหน ที่สูงกว่าวัดบ้านสปันไหม ชาวบ้านบอกว่าให้ขี่รถลงมาด้านล่างแล้วข้ามไปอีกฝั่ง ที่นั่นจะเป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดของสปัน เรียกว่าดอยอิงดาว สปันเป็นชุมชนเล็กๆที่เงียบสงบ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขา เราสามารถเห็นทุ่งนาที่เขียวขจีท่ามกลางหุบเขาได้ในช่วงฤดูทำนาครับ ที่นี่ยังมีลักษณะคล้ายกับแอ่งกระทะ มีลำน้ำสองสายที่ไหลมาบรรจบกัน คือลำน้ำว่าและลำน้ำสปัน บางครั้งก็เรียกว่าศพปัน จนกลายมาเป็นสปันในปัจจุบันครับ เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีเสน่ห์ และยังคงความเป็นวิถีไว้ได้อย่างน่าชื่นชมเลยครับ ภาพทิวเขาที่ขึ้นสลับกันเป็น layer ที่สปัน เป็นภาพจำที่งดงาม เป็นงานศิลปะที่มีชีวิต จึงทำให้ใครหลายคนอยากจะมาให้ได้สักครั้งครับ ผมเองก็ไม่ลืมที่จะเก็บภาพความทรงจำที่งดงามนี้ไว้เช่นกัน ผมขี่มอไซค์ขึ้นมาอีกฟากฝั่งตามคำแนะนำของชาวบ้านเมื่อเช้าครับ เพื่อมาชมความสวยงามอีกฝั่งของหมู่บ้าน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สูงที่สุดในสปัน ดอยอิงดาว สวยสมคำร่ำลือ เป็นจุดชมวิวที่ต้องมาให้ได้สักครั้งครับ สามวันสองคืนกับความเรียบง่ายที่นี่ วิถีที่มีเสน่ห์ชวนให้ผมอยากกลับมาอีกครั้ง สปันสวยทุกที่ครับ ความสวยงามที่ไม่อาจจะบรรยายเป็นภาพได้หมด ธรรมชาติและความสงบรอคุณอยู่ที่นี่แล้ว หมู่บ้านสปัน จังหวัดน่านครับ ออกไปรู้จักตัวเอง ออกเดินทางไปให้ถึงแก่นของชีวิต แล้วคุณจะพบความสุขง่ายๆ ใกล้ๆตัวครับ
กำฮักน้องกูปี้ จักฝากไว้ในน้ำก็กลัวน้องจะเหน็บหนาว จักฝากไว้ บนปื้นอากาศกลางหาวก็กลัวเมฆหมอกจะซ่อนดาวลงมาขลุม จักเอาไปใส่ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้าปะใส่ แล้วรู้น้องของปีไป ก็เลยเก็บไว้ ในอกในใจของตัวใจปีนี้ จักฮื้อมันให้ อาฮีอาฮี